ROTARY TIME Bank หรือคลังเวลาโรตารี่ คณะกรรมการคลังเวลาโรตารี่ คลังเวลาหรือธนาคารเวลาเป็นรูปแบบกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมให้ชุมชนดูแลซึ่งกันและกันด้วยการแลกเปลี่ยนทักษะประสบการณ์ บริการขั้นพื้นฐานและสามารถสะสมเวลาไว้เสมือนเราออมเงินในบัญชีธนาคาร เมื่อยามจำเป็นที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือ ก็สามารถเบิกเวลามาใช้งานได้ วัตถุประสงค์ 1. เสริมสร้างความสัมพันธ์และความสามัคคีภายในสโมสร 2. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนและสังคม 3. พัฒนาศักยภาพและทักษะของสมาชิกผ่านการแลกเปลี่ยนบริการ 4. ลดการพึ่งพาเงินตรา 5. ส่งเสริมค่านิยมของโรตารี่ เช่นการบริการ มิตรภาพ ความหลากหลาย ความซื่อสัตย์ และภาวะผู้นำ วิธีการดำเนินการของคลังเวลาโรตารี่ มีลำดับขั้นตอนดังนี้ 1. จัดตั้งคลังเวลาโรตารี่ สโมสรสามารถกำหนดกฎระเบียบ กฎเกณฑ์ การเป็นสมาชิก และระบบการบันทึกเวลา โดยอ้างอิงวิธีการและใช้ซอฟต์แวร์ของคลังเวลาโรตารี่ 2. เสนอและขอรับบริการ สมาชิกสามารถแจ้งรายการบริการที่สามารถให้บริการได้ 3. แลกเปลี่ยนเวลาและทักษะ สมาชิกติดต่อกันเพื่อแลกเปลี่ยนบริการและบันทึกเวลา 4. สร้างชุมชน คลังเวลาโรตารี่เป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยงสมาชิก สร้างความสัมพันธ์ และส่งเสริมการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กิจกรรมคลังเวลาโรตารี่ เราได้จัดกิจกรรมอย่างหลากหลายเพื่อแลกเปลี่ยนทักษะการบริการต่างๆ ให้กันและกัน ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 116 คน กิจกรรมคลังเวลาโรตารี่ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่ง คือกิจกรรมการเรียนรู้ภาษา เก่งจีน มีสมาชิกจำนวน 50 คน เราจะเปิดการเรียนการสอนทุกวันจันทร์ผ่านออนไลน์ ช่วงเวลา 19.30 น.ถึง 21.00 น.จากเจ้าของภาษาโดยตรง ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้น จัดกิจกรรมมิตรภาพสังสรรค์เพื่อสร้างเครือข่ายทางสังคมที่เข้มแข็ง ในการดูแลซึ่งกันและกัน โดยร่วมกันรับประทานอาหารกลางวันและเล่นเกม สร้างสานสัมพันธ์สายใยเพื่อคลังเวลาโรตารี่ให้ยั่งยืน กิจกรรมการประกวดร้องเพลง เพื่อกระชับสานสายใยแห่งความรักความผูกพัน และแสดงความสามารถในด้านทักษะการร้องเพลง เพื่อสร้างสุนทรียภาพและมิตรไมตรีจิตต่อกัน
有我爱你有一份，我的心。
กิจกรรม เล่นเกมทายคำศัพท์ เพื่อสร้างองค์ความรู้ และความเข้าใจในการสื่อสาร สมาชิกคลังเวลาโรตารี่ร่วมจัดกิจกรรมโรตารี่วันเดย์โดยสอนน้องทำซันตาคลอส3มิติ ให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนวัดบางประกอบ ร่วมกับสโมสรโรตารี่ราชบูรณะ นอกจากนี้ สมาชิกคลังเวลาโรตารี่ ร่วมจัดกิจกรรม สอนน้องเต้นบาสโรบให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดบางประกอบ และ ร่วมสอนน้องร้องเพลงสไตล์เฟชชี่ให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดบางประกอบ คณะกรรมการคลังเวลาโรตารี่มีนโยบายที่ขยายกิจกรรมเข้าสู่สมาชิกสโมสรอินเตอร์แอคและ ศูนย์สุขภาพชุมชนบึงกุ่ม